สวัสดีครับผมนายรพีภัทร เลาะหริ่มรหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองศูนย์สี่ศูนย์เก้า นะครับ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกลครับ Computer Aided Design รหัสวิชา หนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์ เอ๊ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหกสองหกศูนย์ นะครับ วันนี้ผมจะมาวาดรูปอันนี้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ อันแรกนะครับ ว่าให้เรามาที่ Circle กันนะครับ ที่ Front Plane นะครับ สองวงนะครับ ประมาณประมาณนี้นะครับ สองวงนะครับ วงกลมตรงนี้ด้วยนะครับ สองวงนะครับ กด เอ ซี ที่คีย์บอร์ดนะครับ ต่อไปใช้ Smart Dimension นะครับ วงกลมนี้เท่ากับ ห้าสิบ ครับ วงในเท่ากับ ห้า ครับ กด เอ ซี นะครับนะครับ Control ค้างไว้ครับ กด กด Equal นะครับ ล็อกวงในนะครับ นะครับไป เข้าไปครับ ต่อไปเราใช้ Smart Dimension นะครับ จุดนี้ครับ จุดนี้นะครับ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ Smart Dimension นะครับ จุดนี้ จุดนี้นะครับ เป็น เจ็ดสิบห้า เท่ากันนะครับ แล้วก็ระยะห่าง จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้ หนึ่งร้อยนะครับ ต่อไปจะใช้ polygon นะครับ ใช้เป็น จะลาก ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางครับ เราไปบอกขนาดนะครับ ด้านนี้นะครับยี่สิบห้าครับ ต่อไปใช้เส้นลายนะครับ เป็น for construction นะครับ จุดนี้กับ จุดนี้นะก็กด เอส ซี ออกนะครับ นะครับ แล้วก็กดเส้นนี้นะครับ แล้วก็เป็น horizontal นะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ ต่อไปใช้ลายนะครับเลือกเป็น for construction นะครับ คลิกอันนี้นะครับ จากจุดนี้นะครับ กด เอส ซี นะครับ ก็ใช้ Smart Dimension นะครับ เส้นนี้กับ แนวนี้ครับ ลากออกมา สามสิบ นะครับ กด เอส ซี ออก ไอ้กดถูกก็ได้ครับ อันนี้มันเอียงนะครับ เราลบทิ้งนะครับ ต้องใช้ Smart Dimension บอกขนาดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ยี่สิบห้า นะครับ ต่อไปนะครับ คลิกตรงนี้ครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ กดที่ vertical นะครับ ต่อไปที่ Three Point Arc นะครับ คลิกที่เส้นวงกลมตรงนี้นะครับ ลากวงกลมนี้ครับ ลากมาที่คลิกตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นมาคลิกวางนะครับ เส้นอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ กดวงกลมตรงนี้นะครับ วางนะครับ ก็วงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ คลิกวางครับ คลิกวงกลมนี้กด Control ค้างไว้นะครับ คลิกเส้นนี้นะครับ กด tangent นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เลือก tangent ครับ คลิกตรงนี้ครับ กดตรงนี้นะครับ tangent แล้วก็มันเหมือนกันหมดเลยนะครับ tangent ครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ tangent ครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็น tangent นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะบอกขนาดนะครับ สามารถ dimension นะครับ ตรงนี้มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ enter นะครับ อันนี้ก็ ห้าสิบ เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ enter นะครับ กดเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็รูปได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไปที่ feature นะครับ extrude นะครับ แล้วก็กดอันนี้นะครับ จะเป็นเป็น middle plane นะครับ กดเข้ามาถูกนะครับ ต่อไปเรามา feature extrude อีกครั้งนึงครับ ประมาณนี้นะครับ กดอันนี้กด sketch นะครับ ก็มาเลือกที่วงกลมนะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบ นะครับ ที่เครื่องหมายถูกเลยนะครับ โอเค เราก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็ไปเซฟนะครับ อันนี้จะเป็น ทู ดี อี เอ็กซ์ สิบห้า นะครับ ก็เซฟนะครับ เราไปที่รูปกระดาษนี้นะครับ เราก็เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอันนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกอันนี้มาวางนะครับ แล้วขึ้นบน โอเคนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกขนาดความโตนะครับ เลือกเป็น หนึ่งจุดห้า ดูนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็ เลือก ปรับความใหญ่นะครับ เป็น สองต่อสามด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาที่ Animation นะครับ มาที่ Center Mark นะครับ คลิก เส้นนี้นะครับ ที่เครื่องหมายถูกนะครับ ไปที่ Sketch Perimeter นะ Circle นะครับ ผมเลือกเส้นนี้นะครับ ไม่เข้าไปนะครับ ผิดผิดอันนะครับ นี้อันนี้ นี่นะครับเราเป็น for construction ครับ โอเค ที่ตัวนี้นะครับก็ลากเส้นมา ตอนนี้นะครับ ถึงต้นไม้ครับแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ให้ไปไหนแล้ว วงกลมนี้นะครับ โอเค ลากให้เส้นชนกันนะครับ ใช้ Smart Dimension นะครับ เลือกเส้นนี้นะครับ ก็เส้นนี้ ตึกทีหนึ่งครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับเส้นนี้นะครับก็เป็นเจ็ดสิบห้าแล้วกันครับ บอกตรงนี้นะครับ จะเป็นอันนี้นะครับ มาต้องไปที่ Smart Dimension ดีนะครับก็กดตรงนี้นะครับ เริ่มเลยอันนู้นเลยครับอันนี้ครับ ต่อไปเราก็จะจาก วงนี้นะครับ วงนี้นะครับมาถึงวงนี้นะครับ ลากมาแนวด้านข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบมันสวยนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้เหมือนกันครับ ตรงนี้นะครับ ขอ ไปนะครับ แล้วมือกลมๆตรงนี้นะครับ ใช้ Smart Dimension เป็นสามวงนะครับ สาม x นี่นะครับ ก็วงนี้นะครับ ก็ตอนนี้เป็น สาม space x space ใช้ Smart Dimension นะครับ บอกเส้นตรงนี้นะครับ นะครับ ต่อไปเราก็บอกอันนี้นะครับเส้นนี้เส้นนี้ครับลากขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ไปสเก็ตนะครับ เลือกลายนะครับ for construction นะครับ นี่นะครับ ใช้ Smart Dimension นะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ ลากออกมานะครับ เป็น สามสิบ ครับ โอเค แล้วก็มานี้นะครับ นี่ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ บอกขนาดครบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ไป edit sheet format นะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ทู ดี sketch พี เอ็กซ์ สิบห้า นะครับ อันนี้ก็ใส่ชื่อเรานะครับ เป็นชื่อ เป็น สี่ เจ็ด สองศูนย์สองห้านะครับ สี่ เจ็ด สองศูนย์สองห้านะครับ นี่เป็น ทู ดี เป็นอะไรนะครับ เป็น ทู ดี ทู ดี สิบห้า นะครับ โอเค เจ็ด แล้วพี่พัก เป็น อา ใหญ่นะครับ พัดรพีภัทร โอเคนั้นเราก็ไปเซฟกันเลยนะครับ มาที่เซฟนะครับ เซฟเลยนะครับ แล้วก็เซฟเป็น พี ดี เอฟ นะครับ มาที่ Save As เลือกตัวนี้เป็น พี ดี เอฟ แล้ว กดเซฟเลยนะครับ อันนี้ก็ อ๋อ วันนี้นะครับ เซฟนี่ พี ดี เอฟ นะครับ เซฟเลยนะครับ ไฟล์ดูนะครับ โอเค นี่ก็เรียบร้อยนะครับ งั้น งั้นผมขอจบ การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ